ครับ PHAN channel ครับผม พี่น้อง สมอยากหายอยากแล้วเหรอมื้อนี้ จุ๋มสายล่า
มาได้มาได้ผู้ใดอัน มาได้อัน
จุ๋มทักทายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุ๋มสายล่าไปสอยไข่มดแดงมาครับมื้อนี้
มา
ลอยไปสอยไข่มดแดงผู้เดียวตอนแรงๆมาพี่น้อง
มาได้ลูกประสางพญายพุ่มมันพี่ได้ผมสะดอก
ได้มีตั้งแต่โต
ซื้ออย่างซื้อซื้อพี่นั่งเล็ก
ไข่อ้วนๆเลยครับผม
เล็กใส โอ้
ไข่เต็งๆเลยมื้อนี้ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้คักแท้ๆพี่น้องมื้อนี้ หายอยากเลยล่ะ สมกับอยากมาโดนครับพี่น้อง มื้อนี้สิ ย่ำบ่
อืม
ย่ำไข่มดแดงครับพี่น้อง
ภาษาบ้านเราก็เรียกกอย
<laughs> พี่น้องครับสิกินให้หายอยากเลยมื้อนี้ ก้อยไข่มดแดงครับ อันนี้ยายเล็กต้มเครื่องในครับผมใส่ไข่มดแดงมาน้ำพี่น้องอันนี้ได้หลาย อ่าเพิ่มความสมโดยไข่มดแดงครับมันสิเป็นยังไงถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละนี่แหละ ต้องเพิ่มความส้ม
เออเพิ่มความสมครับพี่น้อง
อืม ต้มส้มเนาะ
เอาลองเบิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่เล็กสวัสดีครับ สาวประจำบ้านครับผม ประจำทีมงาน พี่น้องไข่มดแดง ทีนี้ เดี๋ยวเตรียมหอมผักชีก่อนพี่น้อง ไปแอบดูผู้สาวครับ มันก็ปลูกทำไร
ล้าง
หอมผักชี
หอมชี
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ มากินก้อย กินก้อยไข่มดแดงกับกระปุกด้วยครับเด้อทีมงานมื้อนี้ หอมผักชีครับ เตรียมเรียบร้อยพี่น้อง จะเอาไว้ใส่กันกับอันนี้เด้อ ก้อยห้องมือนี่ก้อย ต้มเครื่องในครับผม บักสมบักแสวที่ว่านั่นคือไข่มดแดงเด้อพี่น้อง จ้าจ้า
เบียว
ใส่ลงไปเลย
เบี
ใส่ลงไปเอออ่ะพอ ผงชูรสครับผมแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่วครับ ใช้ช้อนใช้ช้อน ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วใส่ลงไป ใส่อีก อีก พอพอ อ่าพริกป่น พริกป่นพริกป่น อ่า ใส่ลงไป อีกหน่อย อ่าพอ พริกป่นใส่ไปแล้วนะครับ น้ำปลาร้าสักหน่อยนึง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ช้อนช้อนอยู่ไหนช้อน
อาอาใจ
อืม จ๋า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 
ตา
โอ้
ที่น่ะ ที่น่ะ
ตะแคงมันสิลูกตะแคงเออตะแคงไปทางช้อนจะได้ตักง่าย อ่านั่นแหละ พอ เอาช้อนลงนี้ช้อนลงนี้อ่าทีนี้ใส่นี่เข้าไป หอมผักชีครับ เฮ็ดง่ายๆเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้ำปลาร้าใส่หมดเลย อืมใส่ลงไปหมดเลย เคาะเลยป๊อกป๊อก โอเค อ่าทีนี้คลุก ป๊อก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  คลุกให้เข้ากันลูก หนูถอยหน่อยลูกถอยหน่อยครับเดี๋ยวพริกป่นเข้าตานะลูกนะ
ไม่ทันแล้ว
สีสันสีสันครับพี่น้อง อืมกินนี่ช่วยออกมาเลยพี่น้อง
กินปลาร้า
กินปลาร้า
กินปลาร้าเน้นๆครับ
อืมคลุกไปคลุกให้เข้ากันนะลูก
ไอ
อืม
ไอ
จ้า
หนึ่งไ
อื
ยังเหลืออยู่ในหม้ออีกเพียบเลยนะครับพี่น้อง
ม
ต้องเอาไป เข้ากันหมดหรือยัง เข้ากันแล้วลองชิมดูสิ ลองชิมดูสิ เป็นไงสิน
อืม
เฮ้ย อือหืออูมามิอูมามิเลยไหม
ใช้ได้ โคตรอร่อยเลย
โอ้โห โอ้โหใช่เหรอไหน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 ลองชิมน้ำเนื้อเห็นว่ากระได ขอชิมหน่อยเนาะ อือหือ แม่นอีหลีอ่ะจุ๋ม อ่ะเก็บของพวกนี้ลูก
โคตรอร่อยเลย
จริงพี่น้องเหมือนออมสินไว้อีหลี เอออูมามิเลย อือหือ โอ้ยบักนาวจะมาใส่หยังบ่ได้
กินน่ะ กินน่ะ
มาใส่บักนาวจังไงหมดสม มันจังแซ่บ ครับผม ต้มผักพี่น้อง ผักต้มน้ำพริกนะครับ
และ
และ
ที่ขาดไม่ได้
ยำไข่มดแดงครับผม
ยำไข่มดแดงของเราเอง
อืม ไอ้ออมสินชิมชิมเยอะไปแล้วชิมเยอะไปแล้ว <laughs> ติดใจครับติดใจ เอาเอาอันนี้ออกหน่อยสิลูกเนี่ยเอาอันนี้อะไรอ่ะ ไอ้พวกที่อยู่ในถุงในถึงเนี่ยเอาออกสักหน่อยได้ไหม ไอ้พวกขี้เกียจตัด โอ้พี่น้องลองลองไปเห็ดเบิ่งเด้อ ต้มเครื่องในยายเหล็ก <laughs> จะเป็นเครื่องในหมูเครื่องในงัวก็ได้นะครับ ต้มเคี่ยว ไฟอ่อนๆ ให้มันเปื่อยก่อนเนาะ แล้วก็จะเอามาปรุงความสมมาจากมดแดงพี่น้องเป็นแต่อยากหัวยังไงเนี่ย ว่ามันสิเข้ากันบ่ได้มันเข้ากันพี่น้องอ้อมล้อมเลย <laughs> แซ่บ อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะ
เบิ่งเนี่ย มันมาคักแท้นี่แหม เดี๋ยวสิใส่ถ้วยนี่เอาคันบ่เต็ม ใส่ดีๆแล้วลูก อันนี้ที่เหลือได้ครับนี่จากห้างจุ๋มใส่ล่ะ จากห้างนี่ อืมห้าง ห้างใหญ่สามห้างว่าสั่น ทุกคนเลย ห้างใหญ่สามห้าง อันซื้ออยู่ในตลาดมันได้เป็นโลผลเด้พี่น้องเนี่ย ได้เป็นโลเลยล่ะ โลหนึ่งแถวสระแก้วสิอยู่ที่ทอใดนอ สี่หรือห้าร้อยก็บ่จักพี่น้อง
ครึ่ง
อือหือทีนี้หาอะไรปิดลูก ปิดใส่ตู้เย็นไว้เด้อ โอ้ คักแท้ครับทุกคน มื้อนี้ ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ มื้อนี้เป็นวันเกิดของทีมงานนำนะครับ ก็เลย เซอร์ไพรส์เพิ่นจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เป็นวันเกิดของออมสินครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งนะครับเป็นจังใด วันเกิดฉลองด้วยไข่มดแดง นะครับ <laughs> พี่น้องครับเตรียมมาไว้เพิ่นครับ เล็กน้อยๆนะครับเนาะ ของออมสินนะครับ เค้กก้อนน้อยๆเค้กก้อนน้อยๆนะครับผม
พ่อมึงมัน
Happy Birthday ออมสินนะครับ กระกระปุกลอยกินก่อนแล้ววะพ่อว่า
ไม่ไม่นี่นี่กินครีมขอบขอบไปเฉย
เหรอ
ชิม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ว่ามันมีพิษอะไรไหม
เว้ย
ไปเดินไปเดินไป
อ่า
ไปเดินไปเดินไป
มึงช่วยลุกขึ้นมาหน่อย
เดินไปเดินไปเดินไป
ร้องเพลงเขาเจอตัวเอง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> ขอบคุณค่ะยัง
แล้วก็ขึ้นมาอธิษฐาน
เอาสินวันนี้วันเกิดนะลูก
อธิษฐานก่อนนะ
อธิษฐานไหว้ด้วย
เดี๋ยว
สิบเจ็ดขวบ
อายุสิบเจ็ดขวบแล้วนะครับ
อื้อหือโคตรร้อน
เอาละเรากินไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้
เรียนเรียนถึงชั้นไหนแล้วเรียนถึงชั้นไหนด้วยรายงานตัวด้วย
หืม
บอกบอกบอกพี่พี่ เอฟ ซี กันหน่อย
อยู่ปวชสอง
เอออยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ปวชสอง
อยู่มสาม
ปวส นะครับเรียนอยู่ที่ไหนครับ
วิทยาลัยเทคนิคค่ะ
เรียนอยู่วิทยาลัย
วิทยาลัยเทคนิคสระแก้วมีคนโทรมา
วิทยาลัยเทคนิคสระแก้วนะครับอยู่ที่
มีคนโทรมา
วัฒนานครนะครับ อ่า วันนี้วันเกิดเขาครับนี่วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
มีนานะครับผมโอเค
พี่กินไปทั้งอันเลย
สุขสันต์วันเกิดเด้อลูกหลานเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าใหญ่บ่มีหยังให้ดอก
ตั้งใจเรียนนะคะ
จ้าสุขสันต์วันเกิด happy
ตั้งใจเรียนค่ะอย่างเดียวนั่นแหละค่ะ
จ้า
ครับ <laughs> ป้าป๋าครับผมคนคนคนร่วมงานด้วยกันนะครับ ในสายงานไอ้ที่เขาเจ้าขับรถด้วยกันนะครับผมอวยพรผ่านโทรศัพท์มาให้หลานนะครับผม
อืมวันนี้เอาไป
ว้าวตัดเข้ามาออมสินไปแล้วครับผม อื
ชื่อนี้ยังไม่มีแล้ว
ม
ตัดเค้ก
ครับตัดเค้ก เค้กก้อนน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ ถึงปอนมานี่ ปอน
ตอนนี้
ปอนหนึ่ง เออ
เออ
Happy birthday to you ไป โอ้
ว้ายผู้สาวน้อยอยู่นี่ จ้าเอ๋
ระวังคว่ำให้ยายเลย
เออไปให้ยายลูก
มดจะขึ้นแล้ว
จะได้กิน มา ไปลูกไป ไปเร็ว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  นี่กัปตันไป ไปไหนสาวน้อย จ้าเอ๋
ใจ
เออกะว่าสิกินข้าวได้บ่นี่
บ่ได้ละ
กินได้บ่คือเขียดทอดชัยโย เขียดทอดชัยโย เขียดทอดชัยโย
เขียดสด
เขียดกายภาพบำบัด
ก้อยไข่มดแดงครับผมผัก
ยังอยู่ไปเอาอีก
ต้มเครื่องในใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ยังไปเอาอีกเลย
พี่น้องต้มเครื่องในใส่ไข่มดแดง เด็ดครับพี่น้อง
เจ็บไปอยู่เนาะ เฮ็ดหาเอาแล้วอะไรมันอยู่ได้
จุ่มบอกว่าเขียดชัยโยครับผม กินเลยพี่น้อง กระดูกเขียดหน่อยมันหอมๆพี่น้อง ครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เฝ้ากลับขึ้นมานะครับ กลับมาจากจันทบุรีแล้วพี่น้อง เฝ้ามา มันเกิดทีมงาน ได้เค้กน้อยๆก้อนนึงนะพี่น้อง
ทำกินไม่ยอมกินของ
ให้กำลังใจกัน
ตำบักตัวกินสองคนไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวตั้ม
ครับพี่น้องก้อยไข่มดแดงได้ไข่เต็งแล้วเด้อมื้อนี้เด้อเหลืออยู่ในตู้เย็นอีกถ้วยใหญ่ๆ ปลา ผักลวกครับผม
พอกินเลยมันกินขอบก้อนห้องว่ะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าเก็บกินข้าวน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอกล่าวคำว่าคำสิ ติดล่าไปก่อนนะครับพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อคันชอบก็ได้ ครับ
กดไลค์กดแชร์
ครับ